สวัสดีจ้า แมวอะไร จ่ายตังค์หรือยัง
ยัง
อ้าว ตังค์ไม่จ่ายแล้วเอามา
40 เอามา
โอ้โห ไปจ้า หาเก็บผักก่อน หาเก็บผัก หาเก็บผักกินกับลาบไก่บ้าน อุ้ย นี่เนี่ย ไอ้ผักนี่นำแน่เนี่ย ใส่ถุงหรือยัง
ได้แล้ว เอาเท่าไหร่ครับ
ขายยังไง
ขายถุง 10 บาทก็ขายครับ
10 บาท
ใส่ถุงเล็กให้
ไม่มีผักไอ้อะไรนะ สลิดอะไรนะ ดอกสลิด
ดอกสลิดไม่ออกครับผม ยังไม่ออก
ยังไม่ออก ดอกสลิดเนี่ยกินกับลาบ ได้ละผัก
เท่าไหร่ 5 บาทครับ
ก็ส้มตำอร่อยเด้อพี่น้อง 10 บาทแล้วกัน จ่ายตังค์แป๊บนึงจ้ะ
25 บวก 35
ลาบไก่ต้องผักเยอะๆ หาเก็บผัก หาเก็บผัก
60 ครับผม มัน 40
40
ครับผม
ขอบคุณค่ะ หาเก็บผักต่อ ไข่เยี่ยวม้าบัดนี้
40 บาทค่ะ เอามาค่ะ
โอ้ ตังค์ตัวเองไม่ออกให้เลยเนาะ นี่จ้ะ
น้ำแข็ง น้ำแข็ง น้ำแข็งก้อนเล็ก
น้ำแข็งแถมฟรีจ้ะ
น้ำแข็งแถมฟรี
ตักแล้วก็วางเลย
ขนมจีน ขนมจีนค่ะ เลาะตลาด เลาะตลาด
อู้ ได้มีน้ำแข็งค่ะ ของดีเลยน้ำแข็ง
40 บาทเนาะ
นี่ นี่
เลาะตลาด เลาะตลาด เมนู เมนู ยายได้อะไรกินบ้างอะ
เนี่ยจะไปทำอะไรเดี๋ยว
สิบ
ผัดพริก อันนี้จะทำชั้นไม่ทอด ผัดพริกใส่กุ้ง
ลองหา
ค่ะ ผัดคะน้าปลาเค็ม
คะน้าปลาเค็ม ลองหาผัก เอาผักอะไรอีก กินผัก
เยี่ยวม้า
เออ น้องขวัญเมาไข่เยี่ยวม้ามาแล้ว วันนี้หาเลาะ หาเลาะ ติดปลา ปลา กับข้าว ซื้อกับข้าว ติด
กุญแจ
กุญแจ อ่ะ ก็ขอขับเอง เราเป็นคนนั่ง จ้า พี่น้อง ไปเลยจ้า ไประวัง นี่จ้ะ น้ำอ้อย น้ำอ้อย จะเพิ่งปัดผม ดูรถก่อน เลี้ยวไปดูรถก่อน มีรถไหม ไม่มี ไป ยาวไป เราขับ ลูกสาวเป็นคนขับ รถไม่เยอะจ้ะ ก็เลยให้ขับ ฝึกให้เขาขับรถเอง ไม่ค่อยมีรถ รถว่างๆ ซอยในหมู่บ้านจ้า ซอยในหมู่บ้าน ไม่ใช่ถนนใหญ่เนาะ เป็นซอยในหมู่บ้านจ้ะ รถไม่เยอะ
รอตรงนี้เลย
ก็เลยให้เขาหัดขับเอง จอดร่มๆ เลยจ้า เสียงนกกระเหว่าร้อง ฟังเสียงนกกระเหว่า ดอกไม้สวยๆ โอ้ เป็นดอกไม้สวยๆ จ้ะ ฟังเสียงนกกระเหว่าร้องด้วย เป็นดอกไม้สวยๆ ข้างทาง เป็นหมู่บ้านในซอยจ้ะ
ลงในรถบัส
แล้วก็เลย มองทาง มองทาง ดอกไม้สวยๆ บ้านจ้า ข้างๆ คลอง จ้า คลองน้ำในหมู่บ้าน คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า